อยากกินมากไม่ได้กินนานแล้วร้านนี้เป็นปีอะแต่รักหมกมาก หมกมันกำลังดีเลยอะเนี่ย สีแบบโอ้ ลุยครับ เวลากินหมกนะฮะ ดูดิ ดูความหมก แล้วมีกากอยู่ข้างบนด้วยอันนึง โอ้ยลุยครับ มาแถววังหินร้านนี้เด็ดจริงๆนะฮะก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาลุงหนวดเจ้าเก่า เรามาลุยกันอ๋อคือแฟนชอบก๋วยเตี๋ยวแล้วไปเจอร้านก็เลย
ใช่ ก็ไปเลยเจอร้านแล้วมันได้รสชาติที่ประมาณว่าประมาณคล้ายๆมันถูกใจมันนะก็เลยมาทำเองประมาณนี้ครับ
ถูกใจ เลยเอามาทำเอง คือจะบอกว่าโคตรอร่อยเลยนะฮะเอาจริงๆเด็ดมาก
อันนี้จะเป็นเนื้อหมกครับ
หมกเรามาแล้วฮะนี่ลงไปตามสไตล์เรา
เพิ่งลงเส้นเข้ามา
และอันนี้ตับหมก
ตับหมกครับ
โอ้โห เนี่ยทีเด็ดโอ้โหดู ความข้นโอ้ย ครับ โอ้ เอา ลงไปน้ำตกของเรา แต่ละชาม เส้นเล็กก็ลงฮะ เอานี่พร้อมเสิร์ฟครับมา ร้อนมาก โห finally และอันนี้นะฮะ ที่เด็ดทั้งร้าน กากเจียว โอ้โห ดื้อๆเลยดูความกรอบเคี้ยวให้ดูกันเลยนะฮะ กรอบมาก อร่อย มาหมกเนื้อหมกตับเล็ก สามทำ ลงไป นี่ ดูความฟิน ดูสีสันและรสชาติที่แบบ มาชิมน้ำก่อน <coughs> อร่อยมาก โหลงคอ <coughs> ไปเดือดเลย มาเส้นเล็กครับลุยครับ น้ำซุปแบบ เข้มข้นเส้นเหนียวนุ่มหนึบอย่างดีแล้วนี่ โอ้โห ปั๊มนะ <coughs> มา บกตับของเราฮะ3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มลุยครับ หวานเจี๊ยบ เนี่ย กากเจียวลง กรอบๆเลย ทอดใหม่ๆกับกรอบๆอย่างเงี้ย เนี่ยความฟิน ความกรอบความกรุบลุยฮะ เวลามีน้ำตกเข้าไปด้วยนี่มันโคตรได้เลย จะบอกว่า โคตรดื้อเลยลุยครับ อร่อยมาก ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะฮะรสนี้อยู่เลยลุยครับ บาก มันมีลง โคตรอร่อยเลยอ่ะ เจ้านี้ลุงหนวด เอา ฝีมือ10 ปีพุ่งขายมาลุยฮะ โคตรได้อ่ะชอบเส้นไหนสั่งโลดลุยฮะ กรอบบ้าง สดน้ำหน่อย ลูกกรอบกินเลือดจริงนะ กรอบกรุบอย่างดีเลย เสริมรสมาก เปรี้ยวเค็มนัวกลมกล่อม กับกากกรอบๆแบบเนี้ย เลิศเลิศจริงๆ ต้องมีท้องร้อนบ้างแหละลุยฮะ แล้วหมกนี่แบบ โคตรได้เลย ลุยครับ ผมเห็นนะฮะร้านแนะนำเลยเรืออยุธยาเจ้าเก่าลุงหนวดสุดยอดมากครับเกิดกินใจทางไว้ให้แบบ